สวัสดีครับวันนี้นะครับรถกระบะของเรานะครับผมมีมือดีนะครับมาเขียนข้อความไว้บนประตูรถด้านขวานะครับด้วยเมจิกสีแดงนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองทำความสะอาดดูนะครับจะใช้น้ำยาเนี่ยลบออกดูนะครับผมตอนนี้ก็ลองใช้มือลูบๆนะครับก็ออกอยู่นะแต่ว่าออกไม่หมดนะครับผมเดี๋ยวจะลองใช้น้ำยาสเตคลีนตัวนี้นะครับซึ่งเป็นน้ำยาอเนกประสงค์นะครับผมเอาไว้ทำความสะอาดนั่นเองนะก็เอาผ้าสะอาดนะครับจุ่มลงไปในกระปุกนะครับแล้วก็นำมาทาให้ทั่วบริเวณข้อความที่เราต้องการจะทำความสะอาดนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ 15 นาทีนะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำความสะอาดนะครับโดยการนำผ้าสะอาดนะครับมาเช็ดบริเวณที่เราได้ทาน้ำยาไว้นะครับตอนนี้ก็ครบ 15 นาทีแล้วนะครับเราก็มาเช็ดออกดูนะครับ โอเคนะครับผมปรากฏว่าก็ออกนะครับ ข้อความเมจิกสีแดงที่มีคนมาเขียนไว้ตอนนี้ก็ลบออกไปแล้วนะครับผมด้วยน้ำยาสเตคลีนนะครับ หลังจากที่ลองลบแล้วนะครับผมสีของตัวรถเนี่ยไม่ได้หมองนะครับ สีก็ยังคงสดอยู่นะครับผมไม่ได้มีรอยด่างนะหลังจากที่ได้ลองใช้สเตคลีนดูนะครับผม ร่องรอยก็ ไม่มีแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัวเมจิกสีแดงที่มีคนมาเขียนไว้นะครับ ส่วนคราบดำๆตรงนี้นะครับช่วงนี้ฝนตกก็เลยยังไม่ได้ล้างรถนะครับผมก็อาจจะดูดำๆนิดนึงนะครับแต่บริเวณที่มีเมจิกนี้ก็หายไปแล้วนะครับ โอเคนะก็ได้ผลอยู่นะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถไปหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปได้เลยนะครับแต่สำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกนะครับผมสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับราคาขายเนี่ยก็อยู่ประมาณ40กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ